ตัดสินใจเลือกเป้าหมายของช่อง ของคุณคุณต้องการเป็น YouTuber เพื่อแจ้งหรือไม่ สอนทักษะอันทรงค่าบางทีเป้าหมายของคุณคือการทำให้ผู้คนหัวเราะ หรือเพียงเพื่อสร้างความบันเทิงการค้นหาเป้าหมายจะช่วยได้อย่างมากเมื่อคุณพัฒนา และดำเนินการเนื้อหาวิดีโอมันจะสร้างความสม่ำเสมอให้กับช่องของคุณ และช่วยให้คุณฝึกฝนรูปแบบของคุณได้หากคุณวางแผนที่จะสร้างรายได้จากช่องคุณ จะมีเป้าหมายอื่นที่จับต้องได้มากขึ้นตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ ที่เข้าถึง ได้ให้กับตัวเองในแต่ละครั้งตัวอย่างเช่นหากคุณเพิ่งเป็น YouTuber เป้าหมายของคุณควรมีสมาชิกถึง 500 คน ขั้นต่อไปพยายามให้มีสมาชิกถึง 1,000 คนเพื่อเข้าร่วมโปรแกรมพันธมิตร YouTube หลังจากนั้นเป้าหมายของคุณควรคือการสร้างรายได้ 100 ดอลลาร์ เพื่อให้คุณได้รับเช็คเงินเดือนงวดแรก และอื่นๆ การตั้งเป้าหมายเล็กๆ หมายความว่าคุณจะบรรลุเป้าหมายนั้นอย่างต่อเนื่อง